นี่เสียงมันจะเป็นแบบเบลอ
เอาล่ะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมไก่กันแล้ว เข้ากัน EP 2วันนี้มาปลดล็อกไก่ตัวใหม่กัน เริ่มเลย
ๆ ปุ้งปุ้งปุ้ง
เฮ้ยลูกไก่ออกมาเร็วลูกไก่ ออกมาออกมา สู้มัน เบาเสียงหน่อยดีกว่า
เอ้ย
สู้มัน สู้มัน เอาปืนยิงมันเลย สู้มันวัยรุ่น ไก่คา98ยิงเฮ้ยกันกันกัน ก็ยิงยิง โอ้ โอ้แบตก็เหลือน้อยมาก สู้มัน อ้าวเรามีแทงแล้ว
ไม่กินแล้วมันแบบ อู้
สู้มันยิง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 
อย่ากิน
ยิง ยิง เฮ้ยทำไมมัน easy จังอะ เพราะมีแท้งยังไงล่ะ ว้า สู้มัน
น่าจะหมดเรื่อง
โอ้โฆษณา ได้เงินมาเพียบเลย ไหนเอ่ย stage 5เอ้ยนี่ไง stage 5ขอปลดล็อกไก่ตัวใหม่กัน ยิงมาเลย
โอ้
เฮ้ย
เจ็บ
มันตีแทบไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวใหม่ตัวใหม่ถือมีดอิโต้
โอ้ย
มันถือมีดอิโต้ สู้มัน เดี๋ยวยิงมัน rifleman สู้มัน เอ้ยอย่าแพ้ดิ เฮ้ยแข็งมาแล้ว ธนูก็โอ้ธนูอีก ขาก็8ยิงยิง สมไม่เป็นไรเฟิลเยอรมันหน่อย ยิงมันยิงมัน โป้ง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  โห ยิงเป็นจังหวะเลย โอ้ย เดี๋ยวข้าจะไปอัพเจ้าตัวนี้มา เพราะไก่สุดเถื่อน เพราะไก่ยักษ์ตัวโหดไม่ได้ แค่นี้มันยังเบาอยู่ โอ้ยจะตายมึงดูเลือด เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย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 อุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง คือคา98จะรอดไหม ตาย โอ้ยเพิ่งตาย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ กูยอมแล้วกูกลัว เฮ้ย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  เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันคือศึกระหว่างคา98เลยนะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยยิงมันไรเฟิลมันจะตายแล้วนิดเดียวโป้งโป้งโป้งล้ม เออ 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 โป้ง ไปเฝ้าโรงพยาบาลซะ ไปเลยเอ้ยยิงมันยิงมันคา98เรามีไม่มากแต่เรายิงแรง ไม่ใช่ยิงแรงนะฮะ สู้มันสู้มันเร็ว สู้มันสู้มัน อือ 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 โอ้ อุ้ยอุ้ย ทำไมเลือดมันน้อยอย่างนั้น เอ้ยขา98มาเต็มเลย โอ้โห เฮ้ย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 ไปไปไปเฝ้าให้หมดเลย ตาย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 ซะ อย่าออกมาอีกก็พอ เออเฮ้ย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  เดี๋ยวเราต้องรีบจบบ้านมาแล้ว อาจจะมีบอส มันไม่น่าดีแล้วล่ะ เฮ้ยยิงมันยิงมันคา98เออนี่แหละ เฮ้ยนี่ไงไก่ตัวใหม่มาแล้ว โอ้
ตื่นทุกกะ จอยทุกกะ ด้วยเบอร์ดี้3 in 1 อร่อยเข้ม จอยเลย
ไปดูหน่อย นี่ไงไก่ตัวใหม่ดูหน้าตามัน เฮ้ยบวก damage 20% นาฬิกา เฮ้ยแรงเอาเรื่อง อัปเกรดเออใช่แค่นี้โหดแล้ว
ไม่ ไม่ โอเคถ้าอะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหตอนนี้ มากองทัพไก่แจ้พร้อมแล้ว ไหนดูซิมีอะไรให้ซื้ออะ ฮะทำไมแพงจังอะ Trophy Fishing one time อันนี้เหรอ อ๋อน่าจะเป็นพวกนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ มาไปด่าน7ต่อ มาลูกไก่ออกมาซะ เอ้ยมาเร็วขา98มาแล้ว นะขา98เอ้ยออกมาคู่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ้ง เฮ้ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบจะเพิ่งตาย สู้มันขา98มีอยู่2คนแล้ว3คนแล้ว นี่เฮ้ย เราต้องเอาตัวทำ damage ออกมาให้ได้มากที่สุด เออสู้มันสู้มันตีมันตีมันโอเค ตีมัน เอ้ยมาแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่นี่จะน่าจะโหดน่าดู damage แรงมาก ต้องหานาฬิกาให้มันกินแล้วรู้อะไรวะน่าจะนาฬิกาแหละที่มันกิน เร็วขา98ช่วยยิง เอ้ย โป่ง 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 จีหน้าไปอยู่โป่ง โป่ง โป่งโป่งเฮ้ยเฮ้ย ดูด้านหลังนี่ขา98ตรงนี้ด้านหน้าก็นี่โอ้โห นี่มันอะไรวะวิญญาณไก่ เฮ้ยไก่ไดโนเสาร์ นี่คือไก่ไดโนเสาร์ สู้มัน เจ้าไก่ไดโนเสาร์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเลือดบ้านดูเยอะจังโหลดไวมาก เฮ้ยแป๊บเดียวก็จะชนะแล้วอะไรวะเนี่ยสู้มันผมสโตน
ตื่นทุกกะ จอยทุกกะด้วยเบอร์ดี้
โฆษณาอีกแล้ว
3 in 1 อร่อยเข้ม จอยเลย
ดูแล้วได้อะไรวะเนี่ย ของกล่องของนี้มีอะไรนะเฮ้ย โอโต มาต้าออโตมาต้า
เอาไป
เฮ้ยนี่มันไก่เหล็ก
ใจเลย
ถ้าอัปเกรดตัวนี้มันคืออะไร damage จะเพิ่มเลือดจะเพิ่ม เฮ้ยอะไรอะฮิว เป็นแทงที่ดี เอาไปเลย
เอาไปเลย
ลองแทง ไหนดูซิว่าจะได้ไก่ตัวใหม่อีกด่านไหนโอ้ด่าน10โอเค เขาจำได้น่าจะเป็นไก่อะไรสักตัวนึง สู้มันสู้มันแล้วลูกไก่ออกมาเร็วลูกไก่ เออ เออ เออออกมาแล้วออกมาแล้วตุ้ม แปะ ควรมัน รอบนี้เราจะต้องไปถึงด่าน10ให้ได้ ไม่สิไม่ต้องหรอก ยิงมันจะคว้า98โอ้ อือ อืออือ โอ้โห โหดมาก ยิงมัน ยิง โป้ง โป้ง โป้งโป้งโอ้โห โป้ง ส่วน โซ่โซ่โซ่ เฮ้ยเฮ้ยลูกไก่มาเต็มเลย ยิงมัน ไก่ไดโนเสาร์ อัปเดตมันเลย โป้ง ขา98สู้มัน อีโต้มาอีกแล้ว เอ้ยวันแตกแน่นอนรอบนี้โป้ง ปรบโอ้โห ไปเกือบครึ่ง เลือดไหลเป็นน้ำเลย ยา ในป่าเฮ้ยสแลมสกิลใหม่ ได้เงินมาด้วยเอาเกิดอะไรดี แทงดีมั้ยนะ นี่ได้เลือดให้แล้ว แทงเราโหดขึ้นเลยเยอะ ตัวนี้โอเคพอ โอ้โหเงินหมด หมดตัว บล็อก 5,000 เกต3ฟุตโฟร์ฟุต มา ด่าน8กัน ย่าสู้มันสู้มันลูกไก่ลูกไก่ออกมาเร็วๆลูกไก่ออกมาแล้วตัวหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวให้ไก่โป้ง โป้ง โป้ง โอ้ยแบต เฮ้ย ยิงยิงยิง เฮ้ยมันไม่ได้โจมตีพื้นที่แต่มันเยอะ เฮ้ยมันเยอะมากเลย อุ้ยคุณแทงไก่ตัวนั้นตายได้ไง โอ้ เฮ้ย ยิงมัน โอ้ยคนปืนมีแค่5ตัวเอง ไก่คนปืนไก่ขา98ยิงมันเร็ว ไก่ไดโนเสาร์ต้านน่าจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย สู้ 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 ยิงมันยิงมันยิงมันโป้ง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  โอ้ย ลูกเจี๊ยบไม่จำกัดอีกเลย เฮ้ยมาถึงหน้าบ้านแล้วมาถึงหน้าบ้านแล้วคา98เต็มเลย เอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้บ้านแตก แอปเปิล มาด่าน9 EP หน้าเราจะปลดล็อกไก่ตัวใหม่ ว้าว โป้ง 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 สู้มัน เขาได้ไก่มอต้าน่าจะดีกว่านี้ มันมีไก่ปืนจรวดด้วยเท่าที่จำได้ ไก่ตัวนี้ยังไม่โหดพอคา98แต่ก็พอทูไทยๆไม่ได้นะ สมานสู้มันเจ้าลูกไก่น้อย สู้อย่ายอมแพ้ ไก่ไดโนเสาร์ กับ ไก่กำลังฟัก เออยิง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  ยิง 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 โป้ง ตะกบพวกมัน yes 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 จะชนะแล้วแบตก็เหลือสี่โอ้โป้งโป้ง โป้ง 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 ปุ้ง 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 เย้ชนะแล้ว เอ้ย อะไรอะ unit critical
ตื่นทุกกะจอยทุกกะด้วยเบอร์ดี้3
ถ้วยรางวัลนั้นใช่ปะ
in 1 อร่อยเข้มจอยเลย
เฮ้ยเฮ้ย กดออกไม่ได้ โฆษณา Shopee ควรมากเลยครับ อะไรอะบวกอะไรอะไหนอะโอ้ critical chance 1% hero critical unit นี่ไงของ unit human health decrease ลดลง unit damage นี่ต้องเอาอันนี้ น่าจะเป็นสุ่ม ของเกลือ ลองก็ลอง 5,000 มากดดูกันเฮ้ยเฮ้ยของดี เฮ้ยเฮ้ยของดี โห นี่มันคุ้มค่าเลยเอามาให้ไก่ตัวนี้กินบวก damage ได้ ไก่กินนาฬิกา 400 อันนี้ก็ปลาบวกเลือดไป เออ เลือด
ได้ด้วยเหรอ
ที่เข้า
คุณ
โอ้โอ้ critical โอ้ต้องใส่แมวเข้าไป อ่ะพอเลือดแค่300เอาเป็นละ จบคลิปละ ไว้เจอกันใหม่นะครับ